อืม เอาอีกแล้วครับ ซุ่มเหยียดคนอีสานเนาะ เออ อีแพนน่ะ อีห่าผู้หญิงในนั่นน่ะห้องขับเฮา toxic น่ะ ออกออกออกสื่อเลยเด้ ออก โหนกระแส แต่ว่าลอยหน้าลอยตาเด้บ่ได้สำนึกหยังจักหน่อยเด้ พ่อแม่ออกมาขอโทษขอโพยเด้ ผู้เฒ่าผู้แก่ ดีหลาย สอนมันดีหลาย เออ แต่มันบ่จำอีซัวนี่ เออ เด็กน้อยอายุสิบเจ็ดเนาะ กูว่ามึงก็คักอยู่ดอกว่า อีเวน โคตรแม่ เขาด่าเมิดทุกผู้ทุกคนเนาะ มึงยังบ่สำนึกเนาะเฮ็ดหน้าลอยหน้าลอยตา พี่หนุ่มถาม ไม่สำนึกเลยว่าซั่น หนูก็เฉยๆนะคะเพิ่นว่าโอ้มึงเว้าออกมาได้จั่งใดเป็นตาเอามดคันไฟกัดหีมึงแท้อีเวนนี่ ความรู้สึกแสดงว่ามันบ่ได้สำนึกเด้ อย่าไปให้อภัยมันเด้อพี่น้อง คนอีสานเหยียดคนอีสานนำกัน นี่ถือว่าแบบ โอ้ มึง มึง มึงคิดได้จั่งใดนะ โคตรเหี้ยเลยเด้อ เปรียบกับเหี้ยยังสงสารเหี้ยเลย เออ เหี้ยมันยังแบบกินสัตว์เสกสัตว์ของเน่ามีประโยชน์ย่อยให้สลายไปเร็วเลย อีนี่บ่ย่อยสลายเด้ อีขยะเปียก อีสันดานหมา โคตรแม่มึง กูอยากเตะเสยข้างมึงจักบาทเด้เนาะ อีบักบักเด้อ บักนั่นนั่น บักได้เห็นหน้ามันอยู่ไสเด้อ บัก บักนี่นี่ เห็นอยู่ไสโทรบอกแหน่ อืม พ่อมันอยู่ไสจัดมันให้หนักๆบักนี่ส้นตีนคนอีสานน่ะแดกเขาเบ้าตามันนั่น เตะ เตะเสยขึ้นเรื่อยๆ อย่าให้มันได้นั่งลง เออ เอาน้ำมันราดจูดแม่มันโลดบักส้นตีนนี่ เออ เหี้ยอีหลีมึง บ่มีสำนึกจิตสำนึกเลย มึงเกิดอยู่ ฮูดากงัวติ ฮะ โอ้ พอฆ่าก็ฆ่า โคตรแม่มึง ชั่วคักบักเปรตนี่ กูอยากเตะเสยคางมึงจักบาดเด้เนาะ